เรื่องสารพัดช่าง สุภาษิตในพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ตนแหลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งเราได้ พระอาจารย์มักจะสอนสามเณรอยู่เสมอ ให้รู้จักช่วยเหลือตัวเอง อย่าให้ตัวเองเป็นภาระของคนอื่นมากนัก ตรงกันข้าม ถ้าคนอื่นมาขอความช่วยเหลือ ถ้าเราพอช่วยไหว ไม่เหลือบากกว่าแรง ก็ต้องช่วย นั่นคือความเมตตากรุณาที่มีต่อผู้อื่น ทำให้ทุกครั้งเวลาเกิดอะไรขึ้น สามเณรน้อยมักจะไม่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น จะทำด้วยตนเองก่อนเสมอ แต่หากมีใครเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ ก็ไม่คิดที่จะปฏิเสธ เหมือนเรื่องวิทยุของสามเณรปุ้ย เณรน้อย เณรน้อย ไม่รู้เป็นอะไร วิทยุผมฟังไม่ได้เลย มีแต่เสียงซ่าซ่า สามเณรปุ้ยพูดขึ้น พร้อมกับยื่นวิทยุให้เณรน้อยดู เมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือ มีหรือเณรน้อยจะไม่ช่วย จึงออกความเห็นทันทีแบบคนมีประสบการณ์ว่า ไม่เป็นอะไร เรื่องแค่นี้เรื่องเล็กน้อย ผมทำมาเยอะแล้ว ไม่ต้องไปซ่อมที่อื่นให้เสียเงินหรอก แล้วก็อีกอย่างพระอาจารย์ก็สอนให้เราช่วยเหลือตัวเอง ไม่ใช่หรือ ทำดูก่อน ไม่สำเร็จค่อยเอาไปซ่อมก็แล้วกันนะ และเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้มากขึ้น สามเณรน้อยจึงให้เหตุผลอีกครั้งว่า นี่เณรปุ้ยรู้ไหม ที่บ้านผมน่ะ พี่ชายผมเป็นสารพัดช่าง อะไรก็ซ่อมได้หมด ไม่ต้องเป็นห่วงหน้า สามเณรปุ้ยฟังเณรน้อยพูดแล้วก็คลำศีรษะของตัวเองที่ถูกสามเณรน้อยโกนเสียเลือดไหลเต็มหัวเมื่อครั้งก่อน ไม่เหมือนกันหน้าเณรปุ้ย คราวนี้ไม่มีใครเจ็บตัวรับประกันได้ เณรน้อยยืนกราน แม้เณรปุ้ยจะไม่ค่อยเชื่อมั่นก็ตาม ว่าแล้วสามเณรน้อยก็ลงมือซ่อมทันที ด้วยท่าทางเหมือนจะชำนาญ จึงใช้เวลาแกะออกเพียงไม่กี่นาที พอทุกอย่างถูกรื้อออกมา สามเณรน้อยก็ลงมือซ่อมจับนู่นจับนี่ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า เอาละเรียบร้อย ทดสอบดู แต่พอจะประกอบคืนเท่านั้น ดูทุกอย่างจะยุ่งยากมากกว่าเดิม เพราะน็อตมากมายไม่รู้มาจากไหน จนสามเณรปุ้ยพูดขึ้นอย่างกังวลว่า นี่เณรน้อย น็อตยังใส่ไม่ครบเลยนะ ไม่เป็นไรนะใส่แค่นี้ก็ได้ เห็นไหมเนี่ยแน่นแล้วเนี่ย สงสัยเขาทำมาเผื่อไว้นะ สามเณรน้อยตอบอย่างมั่นใจอีกครั้ง พอเสียบปลั๊กเข้าไปเท่านั้นก็เกิดประกายไฟแป๊บขึ้นทันที ก่อนที่ไฟฟ้าทั้งวัดจะดับลง เณรน้อย ไฟดับหมดเลย เณรปุ้ยพูดเสียงดัง นี่เณรทำอะไรกันไฟดับหมดทั้งวัดเลย เสียงพระอาจารย์ดังขึ้นพร้อมกับไฟฉายส่องมาอย่างสองคน สามเณรน้อยกับสามเณรปุ้ยได้แต่ยิ้มก่อนที่จะชี้นิ้วไปที่วิทยุที่กองอยู่ ไม่เป็นไรครับพระอาจารย์เดี๋ยวผมซ่อมเอง สามเณรน้อยพูดขึ้นขณะที่พระอาจารย์ได้แต่ส่ายหน้า ตอนนี้แทนที่จะเสียแค่วิทยุ แม้แต่ไฟฟ้าก็พลอยดับไปด้วย ดีนะเณรทั้งคู่ไม่เป็นอะไร คราวต่อไปถ้าจะทำอะไรเสี่ยงๆเรื่องอย่างนี้ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนเสมอนะ เพราะด้วยความไม่รู้ บางทีอาจทำให้เราสูญเสียมากกว่านี้ก็ได้ และต่อไปเณรปุ้ยจะขอความช่วยเหลือจากใคร ก็ดูด้วยว่าตัวเขาน่ะน่าพึ่งแค่ไหน จำไว้นะเณรปุ้ย พระอาจารย์เตือนสามเณรทั้งสองรูป
มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาที่เรานักเราซ่อมได้ วิดีโอและซีดีอารมณ์ดีที่ยังไม่ดีจะซ่อมให้ เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการเรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้ด่วน คุณควรเรียกใช้หน่อย เรือกลไฟและโคมไฟคนมีไฟกำลังหมดไฟก็ซ่อมได้ มอเตอร์เวย์และโทเวย์ไรโนเวย์หมดเวย์ยังไงก็ซ่อมให้ เรามีความยินดีที่จะคอยมาบริการเรามีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้ด่วน คุณควรเรียกใช้หน่อย มาก่อน มาด่วน มาตอนบ่าย มาตอนดึกพรุ่งนี้ช่วงบ่าย เคยเป็นคนที่ใจดีกลายเป็นคนไม่มีจิตใจก็ซ่อมได้ จะซ่อมให้ เคยเป็นคนที่ใจเย็นกลายเป็นฟืนเป็นไฟก็มาจะซ่อมให้อันนี้มันซ่อมได้ เคยมีคนมาตามใจกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจจะซ่อมได้ จะซ่อมให้ เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนโดนคนมาเอาไปปวดใจจะซ่อมให้ ซ่อมได้ ใจเธอโดนทำพังเธออย่าทำเป็นเกรงใจ ใจเธอโดนทำลายรีบส่งมาให้ฉันจะทำให้เหมือนใหม่ จะทำให้หายขาด เพียงเอาใจมาดวงเดียวมาคนเดียวอย่าเรียรอจะซ่อมให้ มาคนเดียวจริงๆนะมาคนเดียวอย่ามากับใครจะซ่อมให้ ซ่อมได้